สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูจิ๊บนะคะ คุณครูจิ๊บมีนิทานนะคะ เรื่องเทวดานับดาวมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากฟังหรือยังเอ่ยว่าจะสนุกขนาดไหน งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
เรื่อง เทวดานับดาว บนท้องฟ้ายามราตรี มีเทวดากับนางฟ้าน้อยสององค์มักจะนอนไม่หลับ จึงชวนกันออกมานั่งนับดาวเสมอ เทวดายินดี วันนี้เราจะไปนับดวงดาวตรงไหนดีล่ะ
ไปที่ท้องฟ้าเหนือยอดเขาสีเขียวกันเถอะ
ดาวดาวดวงน้อย ดาวดาวมากมาย หันมองไปทางใด ดาวดาวสวยจัง ฉันชอบนับดวงดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เรานับได้สิบดวง ต่อไปเราจะไปนับตรงไหนดีล่ะ
ไปที่ท้องฟ้าเหนือทุ่งดอกไม้กลิ่นหอมกันเถอะ
ดาวที่ทุ่งดอกไม้ จะนับได้เท่าไหร มาเร็วมาไวๆช่วยกันนับดวงดาว หนึ่งสองสามสี่ห้าทางซ้ายมีห้าดวง หันไป นับทางขวา หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปเราจะไปนับตรงไหนดีล่ะ
ไปที่ท้องฟ้าเหนือเกาะกลางทะเลกันเถอะ
ดาวน้อยบนฟ้ากว้างใกล้เกาะกลางทะเล เรานับดาวฮาเฮ มีความสุขด้วยกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีดาวน้อยสิบดวง กำลัง หาวง่วงนอน เทวดายินดี เรานับดาวมาตั้งหลายที่แล้ว ยังไม่ง่วงนอนเลย
ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปเริ่มนับที่ท้องฟ้าเหนือภูเขาสีเขียวกันอีกครั้งหนึ่งเถอะนางฟ้ายิ้มแย้ม
ดาวดาวดวงน้อย ดาวดาวมากมาย หันมองไปทางใด ดาวดาวสวยจัง ฉันช ชอบนับดวงดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดวง เรานับได้เก้าดวง เทวดายินดี ดวงดาวหายไปไหนหนึ่งดวงล่ะ
นั่นไง ดาวดวงที่สิบของเรากำลังหลับสบายอยู่
เราไปนับดาวที่ท้องฟ้าเหนือทุ่งไม้กันต่อเถอะ
ได้สิ
ดาวที่ทุ่งดอกไม้ จะนับได้เท่าไหร มาเร็วมาไวๆช่วยกันนับดวงดาว หนึ่งสองสามสี่ห้าทางซ้ายมีห้าดวง หันไป นับทางขวา หกเจ็ดแปดเทวดายินดี ดวงดาวดวงที่เก้ากับดวงที่สิบหายไป
นั่นไง ดาวสองดวงนั้นกำลังจูงมือกันไปเข้านอน
เราไปนับดาวที่ท้องฟ้าเหนือเกาะกลางทะเลกันเถอะ
ได้สิ
เอ๊ะ ที่นี่ดวงดาวหายไปไหนกันหมดจ๊ะ
นั่นไง ดาวทั้งสิบดวงกำลังโบกมือให้เรา
แล้วดวงดาวบนท้องฟ้าต่างโบกมือลา นางฟ้ายิ้มแย้มและเทวดายินดีพร้อมกับกล่าวคำอำลา ฉันเริ่มง่วงแล้วเหมือนกันนะ
ฉันก็เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้น คืนนี้เรากลับไปเข้านอนพร้อมเด็กๆบนโลกมนุษย์กันเถอะ อ๋ออย่าลืมสิคืนนี้เรายังไม่ได้บอกลาเด็กๆเลย ราตรีสวัสดิ์จ้ะ
ราตรีสวัสดิ์จ้า
แล้วนางฟ้ายิ้มแย้มและเทวดายินดีก็โบกมือลาเด็กๆพร้อมกล่าวคำอวยพร
นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ
ฝันถึงนางฟ้ายิ้มแย้ม
ฝันถึงเทวดายินดี
หลับฝันดีนะจ๊ะ
ราตรีสวัสดิ์จ้า
ราตรีสวัสดิ์จ้า